สวัสดีครับ ผมชื่อมีกุย นามสกุลหว่อง ทั่วๆไปคนจะเรียกผม Mr.Wong ปัจจุบันหน้าที่ของผมเป็น Managing Director ที่โรงงาน Tata International อยู่ที่สะพานปลา มีอีกตำแหน่งหนึ่งของเป็น Managing Director ของไทยฮัว Plantation อยู่ที่ภาคกลางและภาคอีสาน ปัจจุบันครอบครัวเรานมัสการพระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรลุ่มพระกรุง วันนี้ผมอยากมาขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านำผมผ่านวิกฤตที่ชีวิตผมถือว่าเป็นลำบากหรือมืดที่สุดที่ชีวิตผม ปีที่แล้วเดือนกันยาวันที่ 1ผมเป็นอัมพฤกษ์แต่ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าช่วยผมให้ผมมีกำลังใจเยอะมากจากพี่น้องคริสเตียนกับลูกๆหลานๆครอบครัวผมวันที่ 30 เดือนสิงหาผมไปสวนดูงานกับลูกน้อง หลังจากนู้นออกมาประมาณช่วงเที่ยง เราจะไปหาของกินแต่ซึ่งชนบทอยู่ที่อีสานนี่จะไม่ค่อยมีร้านค้า เราจะไปกินไข่ปิ้งอยู่ข้างถนนทุกสิ่งทุกอย่างกินแล้วก็อร่อยดี แต่ว่าถึงช่วงเย็นผมมีปัญหาจะอ้วกจะอาเจียนผมก็คิดว่าธรรมดาเคยเจอปัญหาแบบนี้ผมก็คิดว่าอ้วกอาเจียนแล้วเดี๋ยวก็หายขึ้นแต่ว่าวันนั้นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกผิดปกติเราจะอาเจียนทั้งคืนถึงเช้ากลายเป็นตัวเองก็ไม่ค่อยมีแรงพอดีผมก็รีบๆให้ลูกผมพาไปที่โรงพยาบาลเอกอุดรที่อุดรธานีที่ฝั่งนู้นหมอก็วินิจฉัยผมบอกอาจจะคงแค่เหนื่อยเกินหมอก็ให้ผมพักก่อนให้ผมเอาน้ำเกลือ ฉีดน้ำเกลือให้ผมพักก่อน แต่ว่าถึงวันที่31ช่วงเที่ยงผมมีความรู้สึกขาเหมือนแบบจะขวแข็งขึ้นจะตะคริว ก็ให้พยาบาลไปหาหมอ พยาบาลโทรหมอแต่ติดต่อหมอไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ของหมอนี่ดังแต่ไม่มีใครรับพยาบาลก็บอกแบบนี้แค่เอายามา กินหน่อยเดี๋ยวจะ หายขึ้น ผมก็กินรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างก็ หายขึ้น มาถึงวันที่1กันยา ตอนเช้าประมาณตี 3 ตี 4ผมจะไป ห้องน้ำผมมีความรู้สึกที่ซ้ายของผมทั้ง แขนกับขานี่ขยับไม่ได้ที่ ช่วงนั้น โดยปกติใจผมรู้สึกกลัวมาก ถึงแม้ ภรรยาผม อยู่ข้างเคียงผม เช้านั้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโลกของผมมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ถึงเช้า หมอก็รีบมาส่งผมไป CT scan ส่งผมไป MRI เขา วินิจฉัยออกมาบอก ผมเป็นอัมพฤกษ์ ข้างสมองติดหลังจากนู้นขึ้นมา แต่มีพี่น้องคริสเตียนมากมาย ช่วยผมอธิษฐาน ผมมี พี่น้องที่อุดรก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ใต้จากคริสตชุมจากปัตตานีคริสตชุมอะไรก็โทรมาหาผมสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้นจริงเพราะว่าภายในแค่ อาทิตย์กว่าเอง ผมสามารถ ยืนขึ้นมา เดินได้แต่เดิน ช้าๆเดินอาจจะสปิสปะแบบนี้ แต่ว่า หลังจากนู้น ผม ออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึก ดีขึ้นมาเร็วมากที่หมอที่ฝั่งนู้นยังเหมือนแบบ ที่ว่าเหมือนแบบอัศจรรย์ว่าทำไมของคุณแค่เวลาสั้นๆนี่สามารถเดินได้ ผม ต้องขอบคุณพระเจ้าจริง แต่หลังจากนู้นแค่ภายใน3 เดือนกว่าเองผมสามารถขับรถเองได้ไปออกกำลังกาย อะไร ทางกิจการอะไรส่วนมากผมมีลูกน้องช่วยผมอยู่แต่บางครั้งเช้ามืดลูกน้องจะไม่มาผมต้องขับรถไปออกกำลังกายที่สวน ก็ขอบคุณพระเจ้า ภายใน แค่ 8-9 เดือนผมจะสามารถ เดินขึ้นมาไล่เลี่ยกับปกติ ที่สิ่งที่หมอที่นู่นเขาก็บอก ธรรมดา คุณต้องใช้อย่างน้อย 3-4 ปีแค่เดินเหมือนแบบปัจจุบันแบบนี้ได้ แต่ ผมบอก ผมมีพระเจ้าอยู่กับผม ผมมี พี่น้องช่วยผมอธิษฐานตลอดด้วย วันนี้ผมอยากให้ เพื่อนๆหรือ พี่น้องคริสเตียนลูกทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้น ด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าจะสามารถ ช่วยเรา แก้ให้เราด้วย ผมอยาก ให้ เพื่อนๆทุกคน ยังไม่รู้จักพระเจ้านี่ มี ถือโอกาสนี้ มา รู้จักพระเยซู ให้พระเยซูเป็นพระเจ้าอยู่ในใจคุณ และให้ คุณมีโอกาสมานมัสการพระเจ้าแท้จริงของผม สวัสดีครับ